ครับ ตัวกัญชาเองอะครับเป็นพืชที่มนุษย์รู้จักกันมานานนะครับก็แล้วก็มีการนำมาใช้ประโยชน์มาตั้งแต่โบราณแล้วครับ การใช้ประโยชน์จะค่อนข้างหลากหลายนะครับเช่นในเรื่องของการใช้เส้นใยสำหรับทอผ้านะครับที่ต้องการความแข็งแรงและทนทนทานเป็นพิเศษนะครับหรือจะใช้สูบเพื่อความบันเทิงเป็นเครื่องหย่อนใจหรือใช้เป็นเครื่องยาในหลายประเทศอย่างเช่นอินเดียนะครับจีนไทยนะครับกัญชามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่ทุกคนรู้จักกันดีว่า Cannabis sativa ครับในส่วนนี้เราได้รับฟังมาจากทางอาจารย์ดรกรวิทย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ครับในในหัวข้อที่วันนี้ที่จะมานำเสนอหรือมาเล่าให้ฟังนะครับก็จะแบ่งออกมาเป็นสี่ส่วนด้วยกันนะครับในเรื่องของพฤกษศาสตร์ของกัญชานะครับส่วนแรกคือพฤกษศาสตร์ของกัญชานะครับส่วนที่สองจะเป็นองค์ประกอบทางเคมีนะครับ ในพืชกัญชานะครับแล้วก็ส่วนที่สามจะเป็นในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากจากกัญชานะครับส่วนที่สี่ก็คือจะเป็นเรื่องของผลข้างเคียงของกัญชานะครับ ในส่วนของพืชพฤกษศาสตร์ของกัญชาครับตามที่ได้เรียนไปแล้วครับก็คือมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Cannabis sativa นะครับ ตัวกัญชาเองครับมีถิ่นกำเนิดในเอเชียกลางหรือและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับมีหลักฐานการใช้ประโยชน์จากกัญชามาตั้งแต่ยุคหินใหม่แล้วครับ ซึ่งพบว่าหลักฐานว่ามนุษย์นะครับรู้จักการปลูกพืชกัญชาเพื่อใช้ประโยชน์จากเส้นใยที่เกาะไต้หวันเป็นครั้งแรกนะครับ ส่วนการใช้ เป็นพืชออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะครับอาจจะเกิดจากความบังเอิญนะครับที่ จากการพัฒนาไปสู่การใช้พิธีกรรมและความเชื่อต่างๆครับว่ากันว่านะครับในราวๆประมาณ ห้าพัน ปีก่อน นะครับในแผ่นดินจีนนะครับมีบุคคลชื่อหนึ่งชื่อว่าสนหนงนะครับ ท่านสนหนงเนี่ยครับเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งเกษตรกรรมนะครับได้บันทึกว่ากัญชานะครับมีการใช้บำบัดความเหนื่อยล้าได้นะครับโรคไขข้ออักเสบและไข้มาลาเรียก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมาในศาสตร์ทางการแพทย์แผนจีนนะครับมีการใช้น้ำมันกัญชานะครับและโปรตีนจากเมล็ดกัญชาในการบำบัดโรคผิวหนังอักเสบ โรคสะเก็ดเงินนะครับและลดการอักเสบได้นะครับ ส่วนในทางการแพทย์แผนไทยของเราครับพืชกัญชาครับเป็นส่วนที่เป็นตัวยาในตำรับ นะครับยาเกือบทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรากนะครับก้านใบใบและเรือนเรือนยอดในส่วนของช่อดอกตัวเมียนะครับก็ก็ก็มีการใช้เป็นส่วนประกอบในตำรับนะครับ กัญชาเป็นพืชล้มลุกปีเดียวครับ เอ่อมีใบเดี่ยวนะครับเรียงสลับรูปฝ่ามือนะครับขอบใบเบ้าขอบใบเว้านะครับลึกจนถึงจุดโคนใบนะครับเป็น ห้าถึงเจ็ด แฉกนะครับโคนและปลายใบสอบนะครับขอบจากฟันเลื่อยนะครับ ดอกมีขนาดเล็กนะครับอันนี้ทุกท่านอาจจะทราบดีนะครับเป็นเป็นลักษณะของ ดอกแยกเพศต่างต้นนะครับดอกตัวผู้นะครับจะออกเป็นช่อ นะครับตามซอกใบและกิ่งนะครับส่วนดอกตัวเมียนะครับออกเป็นเดี่ยวตามซอกใบและปลายยอดนะครับ กัญชานะครับตามที่ทางอาจารย์สรเพชรได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับก็เป็นพืชที่ปรับตัวได้ดีในทุกสภาพอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นดินนะครับหรือแมลงศัตรูพืชก็ตามนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของใบนะครับแล้วช่อดอกของกัญชานะครับรวมถึงเมล็ดของกัญชาด้วยนะครับ ส่วนในส่วนที่สองนะครับองค์สารเคมีที่เป็นองค์ประกอบของกัญชานะครับ เราจะพบว่าในกัญชาครับมีสารที่เป็นองค์ประกอบหลักๆอยู่สามกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกคือสารตัวที่เราเรียกกันว่าแคนนาบินอยด์นะครับ สารกลุ่มนี้ครับก็คืออย่างเช่นพวก ที เอช ซี ซี บี ดี ซี บี จี ซี บี เอ็น และ ซี บี ซี นะครับส่วนสารกลุ่มที่สองนะครับทางอาจารย์ประวิทย์ก็ได้กล่าวไปคร่าวๆแล้วนะครับคือเป็นสารกลุ่มเทอร์ปีนนะครับอย่างเช่นพวกเลมอนีนอะไรอย่างนี้ครับสารกลุ่มที่สามที่ พบหลักๆในกัญชาก็คือจะเป็นสารในกลุ่มของฟลาโวนอยด์นะครับพวกอะพิจินีนอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับตัวสาร ที เอช ซี นะครับ เดลต้าไนน์ ที เอช ซี เนี่ยครับเป็นสารหลักในกัญชาครับจะพบได้ในทุกส่วนของพืชกัญชาเลยโดยจะพบมากในยางนะครับจากเซลล์ขนหรือว่าที่เราเรียกภาษาอังกฤษจำว่าไตโครมนะครับในบริเวณช่อดอกของเพศเมียนะครับจากรูปภาพนะครับ อันนี้จะเป็นภาพสไลด์ที่แสดงให้เห็นถึงปริมาณร้อยละของสารที่พบในกลุ่มคานาบินอยด์ทั้งหมดในกัญชานะครับเราจะพบว่าสารกลุ่มที่พบเยอะที่สุดนะครับที่เป็นสารหลักสารเดียวนะครับก็จะเป็น delta nine ที เอช ซี type นะครับร้อยละที่พบจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดสาม เปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมาก็คือจะเป็น ซี บี จี นะครับอันนี้จะพบอยู่ประมาณ สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอื่นๆจะพบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูสารกลุ่มแรกกันก่อนเลยนะครับในส่วนของ delta nine นะครับ ที เอช ซี นะครับสารในปัจจุบันนะครับสาร แยกสารกลุ่มนี้ได้มากกว่าสิบชนิดนะครับโดยสารสำคัญที่มีอยู่ในนี้ก็คือเป็นสารกลุ่ม delta nine ที เอช ซี นะครับสาร delta nine ที เอช ซี ครับจะมีฤทธิ์กระตุ้นกระตุ้นตัวรับแคนนาบินอยด์นะครับแบบ partial agonist นะครับทั้งสองชนิดเลยก็คือชนิด ซี บี วัน แล้วก็ ซี บี ทู นะครับทำให้เกิดการกระตุ้นในเรื่องของระบบประสาทนะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังพบว่าสาร delta nine ที เอช ซี ครับยังทำปฏิกิริยากับตัวรับอื่นๆได้อีกหลายชนิดนะครับจึงออกฤทธิ์ได้ หลายด้านนะครับก็อย่างเช่นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต้านอาเจียนแก้ปวดต้านมะเร็งนะครับลดความดันในลูกตาทำให้เจริญอาหารอย่างไรก็ตามนะครับเรายังพบว่า สารตัว delta nine ที เอช ซี ครับจะทำให้เกิด อาการติดแล้วเกิดความวิตกกังวลได้นะครับอย่างที่อาจารย์ประวิทย์ได้กล่าวมาในก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้จะเป็นตารางที่แสดงให้เห็นในส่วนของ ตัว delta nine ที เอช ซี นะครับและตัว receptor ที่รับนะครับก็จะแบ่งออกมาเป็นทั้งตัว receptor ที่เป็น ซี บี วัน กับ ซี บี ทู นะครับแล้วก็ตัว receptor อื่นๆนะครับ ตามสไลด์นะครับ ส่วนสารกลุ่มถัดไปนะครับจะเป็นสารกลุ่ม cannabidiol นะครับตัวสารกลุ่มนี้ครับจะมีสาร ซี บี ดี เป็นสารหลักนะครับที่แยกได้จากกัญชาที่มาจากเส้นใยนะครับสาร ซี บี ดี ตัวนี้ครับจะมีออกฤทธิ์ในกระตุ้นใน ตัวรับ cannabinoid ได้น้อยกว่าตัว delta nine ที เอช ซี ครับซึ่งอาจส่งผลทำให้เป็นตัวควบคุมทางลบของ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 ตัวกัญชาก็ได้ครับของทั้ง ซี บี วัน และ ซี บี ทู นะครับทำให้ ซี บี ดี นะครับเป็นอาสารที่ไม่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทนะครับปัจจุบันยังพบว่านะครับตัว ซี บี ดี เองนะครับ ยังออกฤทธิ์ได้ผ่านตัว receptor อีกหลายชนิดทำให้สามารถตัว ซี บี ดี สามารถต้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต้านการอักเสบนะครับแก้ปวดคลายกังวลต้านมะเร็งนะครับต้านการคลื่นไส้อาเจียนรวมถึงการต้านการชักได้อีกด้วยนะครับ อ่าตัวนี้ครับจะเป็นเรื่องของ ซี บี ดี นะครับกับตัว receptor ของเขานะครับ สารในกลุ่มที่สามนะครับจะเป็นสารในกลุ่มของ cannabichromene นะครับตัว cannabichromene เนี่ยครับหรือสาร ซี บี ซี เนี่ยครับจะเป็นสารที่มีความเสถียรที่สูงที่สุดในกลุ่มของสารแคนนาบินอยด์นะครับเราจะพบว่าสาร ซี บี ซี เนี่ยครับจะพบในระยะกัญชาที่มีระยะที่อยู่ในระหว่างการเจริญเติบโตนะครับสารประเภทนี้นะครับจะไม่ออกฤทธิ์ในต่อตัว receptor ซี บี วัน นะครับแต่มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบนะครับกระตุ้นในเรื่องของ transient receptor partial channel นะครับ นอกจากนี้เขาพบว่านะครับตัว ซี บี ซี นะครับมีกลไกในเรื่องของการต้านการอักเสบอื่นอย่างเช่นในเรื่องของการลดตัวไนตริกออกไซด์ก็ได้นะครับ สารกลุ่มถัดมานะครับจะเป็นสารในกลุ่มของ cannabigerol ครับสารกลุ่มนี้นะครับจะไม่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทนะครับจะที่ผ่านการกระตุ้นด้วย receptor ที่เป็น ซี บี วัน นะครับแต่ว่า สารตัวนี้ครับหรือสาร ซี บี จี ตัวนี้ครับจะมีปริมาณที่ค่อนข้างสูงและสามารถเพิ่มการกินการเจริญอาหารของสัตว์ทดลองได้นะครับจากงานวิจัยนะครับนอกจากนี้ยังพบว่านะครับตัว ซี บี จี เองเนี่ยยังกระตุ้นการทำงานของตัว adrenergic receptor นะครับทำให้เกิดการนอนหลับนะครับคลายกล้ามเนื้อและแก้ปวดได้อีกด้วยนะครับ ส่วนสารกลุ่มถัดมาจะเป็น cannabinol นะครับตัว cannabinol ตัวนี้เองนะครับได้จากการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันของ delta nine นะครับ มักจะพบในกัญชาที่เก็บไว้แห้งนะครับแล้วก็เก็บไว้ในเป็นระยะเวลายาวนานนะครับจะพบสารกลุ่มนี้ได้สูงนะครับแล้วก็สารกลุ่มนี้นะครับจะเป็นสารที่สามารถจับตัวกับตัว receptor ซี บี ดี ได้น้อยกว่า delta nine นะครับจึงทำให้มีฤทธิ์การกระตุ้นระบบประสาทได้น้อยนะครับส่วนสารเคมีที่เป็นองค์ประกอบอื่นๆที่พบในกัญชานะครับที่กล่าวมาก็คืออย่างเช่นกลุ่มเทอร์ปีนอยด์กลุ่มฟลาโวนอยด์กลุ่มลิกนินกลุ่มฟีนอลนะครับ เอ่อก็ยังพบได้เป็นปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็อีกอย่างอีกอีกอีกสารหนึ่งที่อยู่ในกัญชาคือเป็นพวกน้ำมันนะครับซึ่งน้ำมันที่อยู่ในเมล็ดกัญชาเนี่ยจะมีองค์ประกอบของกรดไขมันหลายชนิดนะครับก็อย่างเช่นกรดไลโนเลอิกนะครับกรดแกมมาไลโนเลอิกนะครับกรดโลโอเลอิกนะครับกรดพาลมิติกนะครับซึ่งพวกนี้เป็นกรด กรดอะมิโนที่มีความจำเป็นในการในสิ่งมีชีวิตนะครับ อ่ะต่อมานะครับเราจะมาดูในเรื่องของประโยชน์ของกัญชานะครับอย่างที่กล่าวมานะครับกัญชาค่อนข้างจะมีประโยชน์ที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระตุ้นความอยากอาหารนะครับช่วยลดอักเสบนะครับยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกนะครับลดการคลื่นไส้นะครับ แล้วก็ยังมีส่วนในเรื่องของลดการชักเกร็งนะครับทำให้ผ่อนคลายนอนหลับนะครับแต่ตัวนี้ครับเราจะมาดูในในเรื่องของกลไกการออกฤทธิ์ของมันนะครับในระบบการออกฤทธิ์ของกัญชาเนี่ยครับจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของกลไกการออกฤทธิ์ในระบบของ endocannabinoid นะครับซึ่งสารองค์ประกอบเคมีในกัญชานะครับจะทำปฏิกิริยากับระบบ endocannabinoid นะครับซึ่งมี receptor ที่เป็นตัวรับสำคัญสองชนิดก็คือ receptor ที่กล่าวมาในข้างต้นก็คือ ซี บี วัน กับ ซี บี ทู นะครับ ชื่อเต็มของ ซี บี วัน ก็คือ cannabinoid receptor นะครับ เช่นเดียวกับ ซี บี ทู นะครับซึ่ง ซี บี วัน เนี่ยครับจะเป็น receptor ที่พบมากในระบบประสาทส่วนกลางนะครับทั้งในส่วนของเอ่อไม่ว่าอย่างเช่นเรื่องของฮิปโปแคมปัสนะครับ เอ่อไฮโปทาลามัสอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเอ่อพบ receptor ซี บี วัน ค่อนข้างสูงนะครับทำให้มีการออกเอ่อทำให้มีผลต่อระบบจิตประสาทนะครับส่วน receptor ที่สองก็คือ receptor ตัวเอ่อที่เราเรียกว่า ซี บี ทู นะครับจะพบได้ในส่วนของเอ่อส่วนใหญ่จะพบในส่วนของ peripheral blood mononuclear cell นะครับที่พบมากก็คืออย่างเช่นในเรื่องของเซลล์ macrophage นะครับ B cell นะครับ natural killer cell นะครับในระบบประสาทส่วนกลางตัว ซี บี ทู เนี่ยครับส่วนใหญ่นะครับจะออกฤทธิ์ในเรื่องของการควบคุมการตอบสนองนะครับในกระบวนการอักเสบเป็นหลักนะครับ อันนี้นะครับจะแสดงให้เห็นในเรื่องของ ยาแผนปัจจุบันนะครับหรือผลิตภัณฑ์กัญชาที่มีการจำหน่ายอยู่นะครับที่มาจากสารธรรมชาติก็อย่างเช่นพวก ซี บี ซี ไอ ซี บี ดี นะครับขอโทษครับ อี พี ที เอ่อ ดี โอ เล็ก นะครับ ที เอช ซี ที เอช ซี ต่อ ซี บี ดี อะไรเงี้ยครับก็จะมีในเรื่องของรูปแบบของการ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 กินนะครับของของยาพวกนี้นะครับส่วนสารสังเคราะห์นะครับเอ่อก็อย่างมีอย่างเช่นโดนาบินอลนะครับตัวนี้ครับก็ก็จะเป็นสารสังเคราะห์ที่ ที่ที่มาจากกัญชานะครับ อ่าต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของ เอ่อยาแผนอ่าแผนไทยนะครับอันนี้ก็คือกัญชาเนี่ยครับอย่างที่อย่างที่เรียนนะครับก็ยังมีอยู่ในเอ่อเป็นองค์ประกอบอยู่ในยาแผนไทยนะครับอันนี้จะเป็นยาสิบหกตำรับนะครับที่ถ้าอาจารย์แพทย์แผนไทยทุกท่านอาจจะรู้ ต้องรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับทั้งยาทั้งสิบหกตำรับนี้นะครับว่ามีกัญชาเป็นส่วนประกอบอยู่นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับที่แสดงถึงว่าให้เห็นในลักษณะของตัวกัญชาเองนะครับว่า กัญชานะครับมีองค์ประกอบอยู่ในยาแผนไทยอะไรบ้างนะครับในตำรับนะครับและในแต่ละตำรับนะครับใช้ในการรักษาอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะขึ้นผลข้างเคียงของกัญชานะครับการใช้กัญชาในแผนปัจจุบันนะครับที่ที่เราว่าเล่ากันว่านะครับอย่างเช่นในเรื่องของการรักษาอาการปวดเรื้อรังนะครับนอกจากจะเป็นการกระตุ้นผ่านตัว receptor ซี บี วัน ซี บี ทู แล้วครับจะมีกลไกในการกระตุ้นการระงับการปวดผ่านโปรตีนกลุ่มอื่นด้วยนะครับแล้วก็มีรายงานระบุว่าตัว ที เอช ซี และ ซี บี ดี เองนะครับเวลาการออกฤทธิ์ร่วมกันนะครับจะทำให้การออกฤทธิ์ในเรื่องของการรักษาอาการระงับอาการปวดเนี่ยครับ ออกฤทธิ์ได้ดีกว่าการใช้ ซี บี ดี อย่างเดียวนะครับก็อย่างเช่นอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นที่อาจารย์ดรกรวิทย์ได้กล่าวมาตั้งแต่ part แรกๆแล้วนะครับ แล้วก็อีกอาการหนึ่งที่มีการ record กันเยอะก็คือในเรื่องของการรักษาในเรื่องของอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับโดยมียานะ ที่เรียกเรียกกันที่ผ่านที่ที่ดังที่แสดงให้เห็นในตารางนะครับ ก็คือยานาบิโลนนะครับซึ่งเป็นทะเบียนยาที่ขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับเอ่อก็มีการศึกษาตัวตัวยาตัวนี้ครับว่าเป็นยาจากสารสกัดกัญชาในที่มี ที เอช ซี และ ซี บี ดี ในสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแล้วก็มีการให้ยาโดยการฉีดพ่นทางปากเพื่อบำบัดอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับในผู้ป่วยที่ได้รับเคมีบำบัดได้นะครับส่วนในเรื่องของกัญชานะครับยังมีสามารถรักษาในเรื่องของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจหดกล้ามเนื้อหดเกร็งนะครับขอโทษครับก็อย่างเช่นในเรื่องของการใช้สารในกลุ่มแคนนาบินอยด์นะครับก็มี report ว่านะครับตัวแคนนาบินอยด์เองนะครับสามารถลด การหดเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับในผู้ป่วยโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็งได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวแคนนาบินอยด์ตัวนี้ครับตัว ซี บี ดี ตัวนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมี ผ่าน receptor ซี บี ซี บี ทู ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในกล้ามเนื้อก็มีครับ อีกอีกโรคหนึ่งนะครับที่มีการกล่าวถึงกันค่อนข้างเยอะนะครับก็คือในเรื่องของการต้านการชักนะครับซึ่งจากผลการศึกษาในขั้น pre-clinic นะครับก็ให้ข้อมูลที่สนับสนุนการใช้กลุ่มแคนนาบินอยด์นะครับโดยเฉพาะ ซี บี ดี นะครับในการรักษา ผู้ป่วยที่มีอาการชักนะครับแล้วก็จากการศึกษาทางคลินิกแบบ randomized นะครับ control trial นะครับทำให้มีการทำให้มีข้อมูลที่สนับสนุนการใช้ยาดังกล่าวนะครับค่อนข้างมากนะครับซึ่งจะเป็นที่มาของทะเบียนการค้าของยาที่ชื่อว่า Epidiolex นะครับซึ่งทุกท่านก็ค่อนข้างจะคุ้นหูอันนี้กันดีนะครับส่วนผลข้างส่วนผลข้างเคียงของกัญชาครับนอกจากกัญชาจะมีสรรพคุณที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับมีฤทธิ์ค่อนข้างเยอะนะครับ ผลข้างเคียงมันก็ค่อนข้างตามมาด้วยเช่นกันครับที่พบได้บ่อยนะครับก็อย่างเช่น ในเรื่องของ สามารถตัวกัญชาเองนะครับทำให้เกิดอาการง่วงง่วงนอนนะครับอ่อนเพลียนะครับปากแห้งแล้วก็เกิดความวิตกกังวลนะครับ ส่วนที่พบได้น้อยนะครับก็คืออย่างเช่นในเรื่องของความดันตกนะครับโรคจิตหวาดระแวงซึมเศร้าเดินเซนะครับที่พบได้บ่อยนะครับเคลิ้มสุขตาเบลอและปวดหัวนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วครับส่วนใหญ่นะครับขึ้นอยู่กับการตอบสนองของแต่ละบุคคลนะครับแล้วก็วิธีการใช้แล้วก็ขนาดยาที่ใช้นะครับ ภาวะทางจิตนะครับที่ที่ที่โดยปกติที่พบนะครับก็คือจะเพิ่มการเพิ่มเพิ่มความเสี่ยงต่อความผิดปกติทางจิต นะครับทำให้เกิดการบริโภคซ้ำในผู้ป่วยที่อ่อนไหวนะครับหรือผู้ผู้ใช้ใหม่นะครับอันนี้ก็คือเหมือนลักษณะการติดยานั่นเองนะครับแล้วก็มีความวิตกกังวลนะครับอย่างที่กล่าวขึ้นมานะครับตื่นตระหนกโดยเฉพาะผู้ใหญ่เองนะครับแล้วก็การที่ใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับจากของกัญชาเนี่ยจะทำให้ส่งผลต่อสภาวะทางอารมณ์ได้นะครับอาจจะทำให้เกิดความฟุ้งซ่านนะครับหรืออาการซึมเศร้าได้นะครับส่วนของกัญชาเองนอกจากนี้ครับยังมีในเรื่องของ การออกฤทธิ์นะครับที่ผลต่อระบบหายใจนะครับที่ถ้าเกิดใช้ใช้ในระยะสั้นนะครับจะทำให้ระบบลดภูมิคุ้มกันในระบบของทางเดินหายใจลงนะครับส่วนถ้าเกิดทำให้การใช้ในระยะยาวนะครับจะทำให้เกิดความเสี่ยงในเรื่องของโรคทางระบบทางเดินหายใจและมะเร็งปอดได้นะครับส่วนถ้าเกิดในเรื่องของระบบต่อหลอดเลือดหัวใจแล้วก็ หลอดเลือดแล้วก็หัวใจนะครับก็คือจะเป็นเพิ่มในเรื่องของการเกิดโรคจากการเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจนะครับและเพิ่มความดันโลหิตนะครับแล้วก็มีมีรายงานจากบางรายนะครับที่พบความสัมพันธ์ของการใช้กัญชานะครับกับการเกิดภาวะของกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนะครับหรือโรคกล้ามเนื้อหัวใจจนถึงหัวใจหยุดเต้นได้นะครับ ครับตัวกัญชาเองนะครับงานงานวิจัยของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตอนนี้ก็มีการนำเสนอค่อนข้างไปหลากหลายเรื่องแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาการก่อกลายพันธุ์นะครับของช่อดอกกัญชาทั้งสามสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ พี ที ซี ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกศูนย์สอง และ ศูนย์เจ็ดสองเก้า นะครับ อันนี้เราจะศึกษาเป็นลักษณะของการก่อกลายพันธุ์ด้วยเชื้อแบคทีเรียนะครับจะพบว่ากัญชาเองนะครับก็ไม่มี การเหนี่ยวนำให้เกิดการก่อกลายพันธุ์นะครับทั้งในระบบทั้งมีเอนไซม์และมีกระตุ้นและไม่มีเอนไซม์กระตุ้นนะครับซึ่งรายงานผลอันนี้ครับค่อนข้างสอดคล้องกับงานวิจัยของทางอินเดียนะครับที่ก็มีการรายงานประเภท บี แบบเดียวกันว่ากัญชาเองนะครับไม่มีการก่อกลายพันธุ์นะครับ ฉะนั้นผู้ใช้กัญชาครับก็อาจจะสบายใจได้ว่าถ้าเกิดมีการใช้ เวลาเราใช้กัญชาไปแล้วครับก็จะไม่ทำให้เกิดความผิดปกติทั้งในระบบพันธุกรรมนะครับ ส่วนนอกจากนั้นเองครับยังมีรายงานยังมีการศึกษาอีกนะครับในเรื่องของการศึกษาพิษของสารสกัดช่อดอกกัญชาทั้งสามสายพันธุ์เลยนะครับก็พบว่าทั้งสายพันธุ์ที่ ทั้งสามสายพันธุ์เนี่ยเองนะครับมีความเป็นพิษนะครับในเซลล์เพาะเลี้ยงชนิดปกตินะครับโดยความโดยโดยทั้งสามสายพันธุ์เนี่ยครับให้ผลใกล้เคียงกันก็คือในเรื่องของความเป็นพิษในเซลล์ไตนะครับพบว่ามีความเป็นพิษที่สูงที่สุด นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนอกจากความเป็นพิษแล้วนะครับในเรื่องของสรรพคุณเขาก็ยังก็ยังมีการศึกษาวิจัยโดยกรมวิทย์อีกนะครับอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษานะครับสารสกัดช่อดอกกัญชานะครับทั้งสามสายพันธุ์นะครับในเซลล์ยับยั้งเซลล์มะเร็งทั้งเจ็ดชนิดก็คือไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมนะครับเซลล์มะเร็งไตเซลล์มะเร็งตับเซลล์มะเร็งปอดลำไส้นะครับมะเร็งสมองแล้วก็เซลล์มะเร็งตับอ่อนนะครับก็พบว่าสารสกัดช่อดอกกัญชาครับมีมีความสามารถนะครับในการยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ทั้งเจ็ดชนิดเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการในการนำไปใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษา เอ่อจะไม่ว่าจะเป็นการนำนำไปใช้ในเรื่องของการต้านมะเร็งก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ครับจะต้องศึกษาเอ่อต้องคำนึงถึงในเรื่องของขนาดที่จะนำไปใช้กับขนาดของความเป็นพิษที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าถ้าในเรื่องของการไปนำไปใช้ ที่เป็นทางเลือกอะไรอย่างนี้ก็ตามครับค่า ซี ที ไอ Index หรือว่า Therapeutic Index ตัวนี้ครับจะเป็นตัวเกณฑ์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 ที่จะช่วยในการตัดสินใจนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นค่า ที ไอ ที่เป็นช่วงแคบๆอันนี้จะเป็นหมายถึงว่าเรามีตัวสารตัวนั้นนะครับ มีมีความเป็นพิษ ค่อนข้างใกล้เคียงกับฤทธิ์ที่จะออกนะครับ ส่วนอีกรายงานหนึ่งเนี่ยครับที่เป็นการศึกษารายการการศึกษาอีกอันหนึ่งที่จะเป็นในเรื่องของเอ่อให้ in trend ในเรื่องของการระบาดของโควิดก็คือจะเป็นในเรื่องของการศึกษาการสมานแผลของสารสกัดช่อดอกกัญชาเพศเมียในเซลล์เพาะเลี้ยงชนิดเซลล์เพาะเลี้ยงชนิดปอดนะครับ หรือว่าเซลล์ เอช แปดสิบ นะครับก็คือเราพบว่าสารสกัดช่อดอกกัญชาสายพันธุ์ P P T เอ่อ พี ที ซี ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง ตัวเองตัวนี้เองนะครับ มีฤทธิ์ในเรื่องของการกระตุ้นการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนแล้วก็การเคลื่อนที่ของเซลล์ เอช พี แปดสิบ ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับข้อมูลพวกนี้ครับถูกตีพิมพ์ในวารสารกรมวิทย์แล้วนะครับ ซึ่งตัว เราจะเห็นได้ว่าทำไมถึงต้องเป็น พี ที ซี ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง ตัวเดียว แล้ว ศูนย์เจ็ดสองเก้า ล่ะถึงไม่มีฤทธิ์ในการกระตุ้นในการแบ่งเซลล์แล้วก็เพิ่มจำนวนแล้วก็เคลื่อนที่ของ S เซลล์ปอดนะครับเพราะว่า ตัว พี ที ซี ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ครับมีปริมาณ ที เอช ซี ต่อ ซี บี ดี อยู่ที่ สองต่อหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น ศูนย์เจ็ดสองเก้า เนี่ยครับ ที เอช ซี ต่อ ซี บี ดี จะอยู่ที่ หนึ่งต่อหก นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วครับในเรื่องของการออกฤทธิ์นะครับ กลไกการออกฤทธิ์ของมันเองนะครับสัดส่วนของสารสำคัญเอง มีผลค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตัวไม่ว่าจะเป็นกัญชาหรือสมุนไพรใดๆก็ตามนะครับการออกฤทธิ์ส่วนใหญ่ของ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 พวกสมุนไพรพวกนี้ครับจะเป็นการออกฤทธิ์ในลักษณะของ synergistic effect นะครับจะไม่ใช่ออกฤทธิ์เพียงสารใดสารหนึ่งเป็น marker เป็นตัวหลักในการออกฤทธิ์นะครับจะเป็นการออกฤทธิ์แบบที่เขาเรียกกันว่าแบบผสมผสานกันนะครับเพราะฉะนั้น การนำไปใช้ครับจึงต้องต้องต้องคำนึงอย่างที่ดรกรวิทย์ได้เรียนตั้งแต่ต้นก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัดส่วนของปริมาณสารสำคัญพวกนี้ครับเป็นส่วนสำคัญที่ต้องนำมาใช้ในการพิจารณาในเรื่องของการนำไปใช้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อนำไปใช้ในตำรับต่างๆก็ตามนำไปใช้รักษาโรคใดโรคหนึ่งก็ตาม ในในสัดส่วนของสารสำคัญสารใดสัดส่วนใดสัดส่วนหนึ่งเนี่ยครับมันจะมีความจำเพาะกับโรคใดโรคหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นลักษณะของการรักษาแบบ broad spectrum ด้วยสัดส่วนเดียวนะครับ นั้นก่อนที่จะจบตรงนี้ครับ ก็จะเป็นขอฝากในส่วนเล็กๆน้อยๆนิดนึงครับก็คือในเรื่องของการพิจารณาในการนำไม่ว่าจะเป็นกัญชาหรือสมุนไพรใดๆไปไปไปใช้ก็ตามนะครับควรพิจารณาในเรื่องของ สรรพคุณควบคู่กับอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้ด้วยครับเพราะทุกอย่างจะมี ทั้ง อันตรายมีทั้งประโยชน์และอันตรายเหมือนเหรียญสองด้านนะครับมีทั้งหัวและก้อยครับขอบคุณครับ
ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์พรชัยมากเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะว่าเราอะไม่เราจะไม่แบบฟันธงหรือเราจะไม่ confirm ไปเลยว่าใช้กัญชาแล้วอันตแล้วอันตรายหรือใช้กัญชาแล้วปลอดภัยไหมอย่างเงี้ยเราจะไม่พูดแบบนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วในการการการที่จะใช้หรือจะบอกว่าอันตรายหรือหรือหรือว่าปลอดภัยตัวนี้ครับหรือว่าจะใช้อะไรก็ตามครับเราต้องพิจารณาด้วยว่าเราจะนำไปใช้แบบไหนนะครับจะนำไปใช้กับโรคไหนนะครับหรือว่า เราจะนำไปใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วบางโรคนะครับที่ที่ที่เราจะนำไปใช้อาจจะมีความจำเป็นที่อาจจะต้องยอมให้ ให้ให้มีความอันตรายที่เกิดขึ้นบ้างแต่อาจจะต้องเกิดขึ้นน้อยที่สุดนะครับประมาณนี้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรอะไรไม่ไม่ไม่มีอะไรครับที่จะปลอดภัยทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะอาจจะอันตรายทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขอบคุณครับ
มันก็เหมือนกันเราก็ต้อง